บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวจริง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ไม่มี หก ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ดูเลยเป็นคุณไหม ล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับ จะมีคนไม่ได้เงินด้วยนะ ซึ่งคนที่ไม่ได้เงินเนี่ยก็คือคนที่ไม่เป็นไปตามคลิปนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มี หก ข้อในคลิปนี้ คุณได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แต่ถ้าเกิดมีคุณจะไม่ได้เงินครับ มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่จะ ได้เงินหรือไม่ได้เงินนะครับ โอเค มาพบคำตอบในคลิปนี้เลย ในคลิปนี้เนี่ยมาเริ่มกันครับที่ข้อที่หนึ่งครับ คือเรื่องราวในคลิปนี้แนะนำว่าให้ คุณส่งต่อไปให้คนในชุมชน คนในครอบครัวคุณคนในหมู่บ้านของคุณด้วยนะ ก็ส่งไปให้ผู้นำชุมชน คนที่เขา ในกลุ่มคนที่คุณติดตามเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ หากไม่รู้เนี่ยก็อาจจะพลาดไม่ได้เงินได้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ โอเค เริ่มกันข้อที่หนึ่งครับ หากคุณเป็นคนที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์ครับ คือรุ่นใหม่คือแบบนี้หมดเลยนะ ถ้าเป็นบัตรสวัสดิการที่เป็นรุ่นเก่าหลายคนสอบถามกันมาเยอะ บัตรสวัสดิการรุ่นเก่าเนี่ย อันนี้คือไม่ได้เงินแล้วนะ เพราะว่ามันจบไปแล้วนะครับ นอกเสียจากว่าบัตรสวัสดิการในอนาคตที่กำลังจะเปิดใหม่ นะ ซึ่งอันนั้นค่อยว่ากันนะครับ แต่เอาตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันนี้ก่อน ก็คือคนที่ได้สิทธิ์บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์คือบัตรสวัสดิการในปัจจุบันครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้บัตรสวัสดิการตรงนี้เนี่ย คุณก็จะไม่ได้เงินนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณได้เนี่ย คุณจะต้อง ก็คือลงทะเบียนแล้วผ่านครับ ตรวจสอบบัตรผ่าน หรือว่ายื่นตรวจสอบบัตรไม่ผ่าน อุทธรณ์ผลก็ต้องผ่าน แล้วก็ยืนยันตนผ่านนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ย ลงทะเบียนก็ไม่ผ่าน ตรวจสอบบัตรก็ไม่ ไม่ผ่านนะครับ ลงทะเบียนไม่ผ่าน ตรวจสอบบัตรไม่ผ่าน อุทธรณ์ผลไม่ผ่าน ยืนยันตนไม่ผ่าน แบบนี้คือไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือถ้ามีข้อนี้ไม่ได้เงิน ไม่มีได้เงินครับ ข้อสองอ่าก่อนจะไปข้อสองก็คือการยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถทำได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรครับ ก็ไปทำการยืนยันตนให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ยังไม่ยืนยันตนนะ ข้อที่สองครับ ไม่รู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินไม่ได้นะ รหัสพินเนี่ยคุณตั้งไว้ตอนคุณไปยืนยันตนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินไม่ได้เนี่ย ก็จะทำให้คุณ พลาดนะครับที่จะ ใช้เงินนะ ก็จะใช้เงินไม่ได้นั่นเอง เพราะว่ากดรหัสหกหลักไม่ถูกติดต่อกันสามครั้ง จะถูกระงับการใช้งาน ต้องไปยืนยันตนใหม่ เพื่อกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่ เพื่อจะได้ใช้เงินให้ทัน นะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ดังนั้น ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจำรหัสพินไม่ได้ก็จะใช้เงินไม่ได้ดังนั้นต้องจำรหัสพินให้ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้คือไม่รู้แล้วจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินไม่ได้ก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณจำรหัสพินและรู้ว่ารหัสพินคุณคืออะไรและกดถูกต้องอย่างตลอดเลยตรงนี้ก็สบายใจได้คุณได้เงินครับนี่คือข้อที่ สองครับ ข้อที่สามครับก็คือไม่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดหรือไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหากคุณไม่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการที่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนหกเจ็ด คุณจะไม่ได้เงินนะหรือว่าในเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนตุลาที่ผ่านมาคุณไม่ได้เงินนะคุณก็จะไม่ได้ในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับมันมีผลโดยตรงต่อกันนะตรงนี้ต้องระวังอย่างยิ่งครับ ดังนั้น หากคุณเป็นกลุ่มที่เพิ่งยืนยันตัวตน แล้วจะได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะได้ แต่หากไม่ใช่คุณก็ต้องเป็นกลุ่มที่เคยได้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนั่นเอง แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งสองกลุ่มเลยตรงนี้คุณก็จะไม่ได้เงินนะครับนี่ข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินทำให้ใช้เงินไม่ได้ คือบัตรประชาชนเนี่ยคุณต้องพกไปทุกครั้งครับเพราะว่ามีผลจะทำให้คุณสั่งจ่ายเงินได้ หากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน คุณไม่สามารถที่จะสั่งจ่ายเงินได้ครับดังนั้น ต้องพกบัตรประชาชนไปติดตัวไปทุกครั้งจะทำให้ใช้เงินได้ถ้าไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีบัตรประชาชนก็จะไม่สามารถใช้เงินได้ครับข้อสี่ ข้อที่ห้าครับคุณเป็นกลุ่มที่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนหรือเปล่าล่าสุดสำหรับเดือนพฤศจิกามีสี่กลุ่มนะตอนนี้ก็อยากให้คุณไปดูในคลิปนั้นด้วยนะครับเป็นสี่กลุ่มคนที่จะถูกตัดสิทธิ์ ยกเลิกบัตรของคุณนะหลังวิดีโอนี้ไปดูได้นะครับก็ถ้าเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเนี่ย ก็จะทำให้คุณ ไม่ได้เงินนะครับเพราะว่าจะโดนยกเลิกบัตรไปก่อนทำให้ในเดือนพฤศจิกายนคุณไม่ได้รับเงินต่อไปนั่นเองครับนี่ข้อที่ห้าเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาก็เลยทำให้คุณมีข้อนี้ก็เลยจะไม่ได้เงินแต่ถ้าหากว่าไม่มีข้อนี้ไม่เคยทำผิดกฎมาก่อนเลยก็ได้เงินครับนี่ข้อห้า แล้วก็ข้อที่หกครับไม่รู้ว่าเงินแต่ละก้อนที่ได้เนี่ยมีวิธีใช้แตกต่างกันนะข้อนี้สำคัญมากๆนะเพราะว่าเงินแต่ละก้อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงนะซึ่ง ต้องรู้ด้วยว่าเงินแต่ละก้อนมันใช้แตกต่างกันเนี่ยเพราะถ้าเกิดใช้ผิดเนี่ยอาจโดนยกเลิกบัตรได้เพราะทำผิดวัตถุประสงค์ของโครงการนะต้องระวังครับข้อหก โอเคมาดูกันครับเงินที่คุณจะได้เนี่ยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนคือเงินสามร้อยบาทวงเงินซื้อสินค้าครับ แล้วก็มีวงเงินค่าส่วนลดค่าหุงต้ม เป็นแปดสิบบาทต่อสามเดือนในกรณีที่คุณไม่ใช้เดือนตุลาพฤศจิกาคุณก็จะได้ด้วยแปดสิบบาทแต่ถ้าใช้ไปแล้วก็จะหมดไปนะครับ นี่ข้อสอง ต่อไปรายการที่สามครับก็คือวงเงินค่าเดินทางพะโลขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ต่อคนต่อเดือนประกอบไปด้วยขสมกบขส บี ดี เอส เอ็ม อาร์ ที อี อาร์ แอล นะรถไฟเอกชนร่วมขสมกรถเอกชน รถสองแถวเรือโดยสารสามารถเอาไปใช้ในการเดินทางได้ครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญตรงนี้เนี่ยคือวงเงินแต่ละส่วนเนี่ยมันแตกต่างกันโดยชัดเจนเลยครับเงินซื้อสินค้าสามร้อยก็ต้องไปใช้กับร้านธงฟ้าประชารัฐที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการ เงินก๊าซหุงต้มก็ต้องไปซื้อก๊าซหุงต้ม เงินค่าเดินทางผ่านโลกส่งสาธารณะก็ต้องเอาไปเดินทางไม่สามารถเอามาปนกันได้นะ โดยรวมแล้วสรุปเงินที่คุณจะได้รับครับก็คือจะได้สามร้อยบาท ได้แปดสิบบาท แล้วก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับรวมเป็นเงินที่คุณจะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทนั่นเอง ครับซึ่งเงินแต่ละส่วนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันใช้แตกต่างกัน ก็สามร้อยก็ต้องไปซื้อสินค้าที่เขาร่วมร้านธงฟ้าประชารัฐแปดสิบบาทก็ต้องไปนำไปซื้อก๊าซหุงต้มและเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต้องเอาไปเดินทาง นะครับก็เป็นแบบนี้ก็หาโอกาสไปใช้ด้วย นั่นเองครับ มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้เลยก็คือ ถ้าเกิดว่าไม่มีหกข้อนี้คุณได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับข้อที่หนึ่ง คุณ ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หรือเปล่าถ้าคุณไม่ได้ก็จะไม่ได้เงินคุณมีข้อนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คุณได้เงินครับ ข้อสองคุณไม่รู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินไม่ได้หรือเปล่าถ้าจำรหัสพินไม่ได้ก็จะใช้เงินไม่ได้แต่ถ้าจำรหัสพินได้ก็ใช้เงินได้ ข้อสามคุณไม่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ได้สิทธิ์ครั้งแรกพฤศจิกายน หรือไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนนี้มาก่อนหรือเปล่าถ้าใช่ก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าไม่ใช่คุณเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคือ ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เคยได้เงินเข้าหรือว่าเคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้ก็คือได้ครับ ข้อสามข้อสี่คุณไม่ได้พกบัตรประชาชนติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินหรือเปล่าถ้าไม่ได้พกก็ใช้เงินไม่ได้ถ้าพกบัตรประชาชนไปก็ใช้เงินได้ข้อสี่ ข้อที่ห้าคุณเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการหรือเปล่าถ้าเคยก็จะไม่ได้นะถ้าไม่เคยทำผิดกฎก็จะได้เงิน แล้วก็ข้อหกครับคุณไม่รู้ว่าเงินแต่ละก้อนใช้ต่างกันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่รู้ก็จะทำให้คุณพลาด ในการใช้เงินผิดอย่างได้นะครับก็จะไม่ได้เงินมันก็เหมือนไม่ได้เงินนะครับเพราะว่าคุณไม่รู้ไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้คุณก็จะใช้เงินอย่างถูกต้องนะแล้วก็จะได้ใช้เงินครับแล้วก็จะไม่โดนใช้ผิดกฎด้วย แล้วก็จะได้ใช้เงินต่อเนื่องครับโดยเงินทั้งหมดที่ได้ก็คือสามร้อยแปดสิบ บวกเจ็ดร้อยห้าสิบครับรวมเป็นเงินที่ได้ทั้งหมดคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท นั่นเองเงินจะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในบัตรประชาชนรุ่นใหม่ของคุณนั่นเองครับ โอเคนี่ข้อมูลล่าสุดที่มาฝากทุกท่าน